ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2564 ขึ้น 7 ค่ำ เดือน 3 ปีฉลู คนเกิดวันอาทิตย์ วันนี้ต้องออกทำงานภาคสนาม บางคนจะต้องเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงาน แต่คุณก็จะมีความกระตือรือร้นที่จะได้ทดลองอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำ แม้ลำบากก็ไม่ถอย จะได้ใช้ไหวพริบและจินตนาการของคุณในงานที่ทำอยู่อีกด้วย การเงินคล่องมือดีมาก คุณมีรายได้หลายทาง เพราะมีความสามารถในการหมุนเงินและทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้ คุณสามารถบริหารการเงินได้อย่างสมบูรณ์แบบในวันนี้ค่ะ คนรัก คู่ครองของคุณจะนำโชคทางการเงินมาให้ หรืออาจได้รับของขวัญของมีค่าจากคนรัก ทำให้ชีวิตรักมีความสุขสดชื่นดี ส่วนคนโสดอาจได้พบกับคนที่มีฐานะดี และทำงานเก่ง เข้ามาตกหลุมรัก หรือต่างคนต่างถูกใจกัน สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเข้มแข็งในการประกอบกิจการงาน ความอดทน และต่อสู้อย่างไม่ท้อถอย ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมคนคอยช่วยเหลือ ลูกน้องบริวารอยู่ในโอวาท และการสั่งการที่ดี เวลามงคล 19:31 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันจันทร์ วันนี้ทำงานเหนื่อยสักหน่อย ทั้งงานใหม่ที่เข้ามา และงานเก่าที่ต้องแก้ไข แต่วันนี้คุณลุยเต็มที่ มีพลังที่จะจัดการงานทุกอย่างให้เสร็จตามความตั้งใจ มีความมั่นใจสูงมาก ระวังความไม่ลงรอยกันในเรื่องเกี่ยวกับเงินทอง โดยเฉพาะกับหมู่คณะหรือญาติพี่น้อง บางทีคุณก็เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย การยอมจ่ายหรือเสียเปรียบเล็กน้อย แล้วยุติปัญหาได้ ก็ควรทำให้จบเรื่องไปค่ะ วันนี้คนโสดคงยังไม่มีวี่แววของการได้พบกับรักที่คุณฝันถึง ที่เคยคุยกันอยู่ ก็ไปได้ไม่ถึงไหนในความสัมพันธ์ ส่วนคนมีคู่ วันนี้คุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายชีวิตรัก อยากต่างคนต่างไป หรือมีเวลาให้กับตัวเองมากกว่าเดิม จึงมีเกณฑ์ที่จะต้องห่างกัน บางคู่ตัดสินใจเลิกรากันก็มีค่ะ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมเมตตา มิตรภาพ ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.คนเกิดวันอังคาร วันนี้คุณไม่มีแผนในการลงทุนใดๆ งานที่ทำในตอนนี้ยังมั่นคงดีอยู่ หากค้าขายก็จะค่อนข้างเคี่ยว สนใจแต่เรื่องผลประโยชน์ หากคุณกล้าสักนิดในการลงทุน จะเกิดความเปลี่ยนแปลงทางการงานของคุณให้ดีขึ้น แต่ก็จะทำให้คุณเครียดพอสมควร การค้าขายในวันนี้จะราบรื่น และทำเงินให้กับคุณมากกว่าทุกวัน วันนี้อาจได้จับเงินแสนเงินล้าน หมุนเงินก้อนใหญ่ ส่วนผู้ที่รับจ้าง หรือทำงานประจำ รายได้จะเพิ่มมากขึ้น คุณจะมีโชคทางการเงินจากเพื่อน หรือหุ้นส่วนเพศชาย ที่มีวิสัยทัศน์ และทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิต ความรักที่กำลังเริ่มต้น จะเป็นรักแบบที่สร้างความหวานชื่นให้กับหัวใจของคุณ เพราะคนที่คุณจะพบในวันนี้ ตรงกับสเปคที่คุณวางไว้ทุกประการ คนรัก ครอบครัว ควรหาของขวัญ หรือสิ่งเล็กๆน้อยๆให้กับคนรัก เพื่อเพิ่มความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น หวานชื่นยิ่งขึ้น สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ เวลามงคล 15:01 น.ถึง 16:30 น.คนเกิดวันพุธกลางวัน คุณมีความสามารถในการบริหารการงานที่ยากและซับซ้อนได้อย่างมืออาชีพ ปัญหาต่างๆที่เข้ามาจะถูกแก้ไขได้อย่างราบรื่น หากมีศัตรูคู่แข่ง คุณจะสามารถปราบได้ราบคาบ และโดดเด่นกว่าทุกคน หากทำงานประจำ วันนี้จะมีโอกาสอันดีที่จะได้แสดงฝีมือให้กับผู้บังคับบัญชาได้เห็นในศักยภาพของคุณ คุณจะหัวเสียไม่น้อยกับการพลาดหวังรายได้ที่จะเข้ามา จะถูกเบี้ยวหนี้หรือถูกโกงได้ ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินในการลงทุนใดๆ ขอให้งดไว้ก่อนนะคะ รอจังหวะที่ดีกว่านี้จะดีกว่าค่ะ คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่ถูกใจจากการเดินทาง หากคุณกำลังท่องเที่ยวหรืออยู่ต่างถิ่นต่างแดน ขอให้เตรียมพร้อมสำหรับการสร้างความประทับใจไว้ด้วยนะคะ คนมีครอบครัว ชีวิตรักตื่นเต้นดี อาจได้มีการท่องเที่ยวด้วยกัน แต่ให้ระวังการกระทบกระทั่งกันในเรื่องคำพูดไว้ด้วยค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตาจากคนทั่วไป ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมการเงินคล่องมือ ได้ลาภผลแบบไม่คาดฝัน เวลามงคล 15:01 น.ถึง 16:30 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน วันนี้คุณไม่ได้มากับดวง งานไม่ได้ดังใจ ขอให้ระมัดระวังความคิดและพฤติกรรมของคุณไว้ให้ดี เพราะคุณมักจะวิตกจริต รู้สึกเหมือนเพื่อนร่วมงาน หรือผู้บังคับบัญชากลั่นแกล้ง ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งพาใคร ขอให้อยู่นิ่งๆไว้ก่อน ทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปเองค่ะ ความช่วยเหลือทางการเงินจะมาจากผู้ที่เสน่หาในตัวคุณ ซึ่งขอให้ระมัดระวังให้อยู่ในจุดที่เหมาะสมนะคะ คนรัก คู่ครอง มีส่วนช่วยจัดการด้านการเงินให้คุณในวันนี้ ความยุ่งยากในครอบครัวจะเกิดขึ้น วันนี้จะประสบปัญหาที่จะทำให้มีการทะเลาะเบาะแว้ง อารมณ์ร้อนกันง่าย ยังไงก็ระมัดระวังให้ดีนะคะ อุบัติเหตุก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระวัง คนโสดเข้าไปจีบใครก็ดูจะยังไม่สมหวังได้ง่ายๆ ให้พ้นวันนี้ไปก่อน ค่อยเริ่มก็ยังไม่สายค่ะ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมความเข้มแข็ง ความน่าเกรงขาม และเฉียบขาดในการตัดสินใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความเมตตาจากผู้ใหญ่ ความรื่นเริงใจ และสัมพันธภาพที่ดีต่อคนรอบข้าง เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันพฤหัสบดี คุณเข้มแข็งในการทำงาน งานที่ต้องต่อสู้จะทำให้คุณรู้สึกท้าทาย และกระตือรือร้นเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ที่คนที่ทำงานประจำจะออกมาเปิดกิจการส่วนตัว ทำหลายๆอย่างพร้อมกันได้ดี หนี้สินที่มีอยู่จะสร้างความหนักใจให้กับคุณ เพราะจะถูกทวงถามตามจี้ คุณหมุนเงินอย่างเหนื่อยยาก เงินขาดมือ ซึ่งขอให้หยุดหายใจยาวๆสักพัก อย่าให้ความเครียดมาทำให้คุณรู้สึกแย่และเหนื่อยไปกว่าเดิมได้ สถานการณ์จะดีขึ้นในไม่ช้าค่ะ คุณดูไม่ถูกใจอะไรง่ายๆ เห็นอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมด มักจะคาดหวังกับคนรักหรือคนในครอบครัวไว้สูง ซึ่งไม่ค่อยได้ดังใจ ทำให้มีอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียว ก็อย่าจริงจังจนทำให้ไม่มีความสุขซะเองเลยนะคะ ส่วนคนโสดยังไม่เห็นใครเข้าตาหรือถูกใจจริงๆ เพราะตั้งสเปคไว้สูงลิ่ว สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมโชคดีทางการเงิน มรดก และความมั่งคั่งร่ำรวย ทิศมงคล ทิศใต้ ส่งเสริมความรัก ความเข้าใจในชีวิตรัก และชีวิตครอบครัว เสน่ห์และความเมตตา เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันศุกร์ หนักไม่เอา เบาไม่สู้ การทำงานของคุณในวันนี้ จึงค่อนข้างจะไม่ได้ผลงานเป็นชิ้นเป็นอันนัก คุณไม่ค่อยสนใจงานตรงหน้า และยังไม่สนใจสายตาของเพื่อนร่วมงาน หรือหัวหน้างานที่กำลังติเตียนอยู่อีกด้วย ระวังจะถูกนินทา หรือถึงขั้นตกงานได้นะคะ วันนี้เพิ่มความกระตือรือร้นขึ้นอีกหน่อยค่ะ งานที่ไม่อยู่กับที่ เช่น แอร์โฮสเตส งานส่งของ เซลล์วิ่งขายของ จะสร้างเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ การเงินเริ่มดีขึ้น ทำให้เงินคล่องมือขึ้น หลังจากที่ตึงมือมานาน แต่คุณยังคงต้องขยัน และรู้จักปรับตัว วางแผนในเรื่องการเงินให้ดี หากละเลยก็อาจเกิดปัญหาการเงินได้ คุณตกอยู่ในภาวะซึมเศร้า จากการเลิกรา หย่าร้าง อกหัก ไม่สมหวัง หรือบางกรณีจะเป็นการคิดถึงคนรักที่จากไป วันนี้ขอให้อย่ามัวหมกมุ่นอยู่กับความเศร้านะคะ ที่จริงยังมีเรื่องดีๆ ที่รอให้คุณมองเห็นอยู่ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และความร่าเริงใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ส่งเสริมกำลังใจ ความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ความเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็ง เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.
คนเกิดวันเสาร์ คุณทำงานหนักและผลที่ได้รับก็คุ้มค่า จะมีเงินจำนวนมากที่มาจากความพยายาม ความอุตสาหะของคุณ เข้ามาในระบบการเงินของคุณ หากจะลงทุนอะไรในวันนี้ ต้องใช้เงินทุนสูง เพื่อผลกำไรที่สูง วันนี้โชคทางการเงินของคุณมีเข้ามาตลอดวัน เงินฟลุกๆแบบที่ไม่คาดหวัง มีเข้ามาให้คุณยิ้มได้ งานที่ต้องใช้แรง หรือต้องวิ่งเต้น จะยิ่งเพิ่มรายได้ให้กับคุณมากขึ้นไปอีก วันนี้คุณมากับดวงค่ะ คนโสดจะได้พบเพื่อนต่างเพศที่ถูกใจ คุณและเขาจะเข้ากันได้อย่างดี หรือเหมือนถูกชะตากันมาแต่ชาติปางก่อน ขอให้ดำเนินความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะคะ คนมีคู่ คุณรักและเป็นกำลังใจให้กันและกันเป็นอย่างดีค่ะ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความรัก ความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือและประสบความสำเร็จ เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ